สวัสดีครับพบกับผมเบนซ์ระเบิดอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมีทริค แนะนำเกี่ยวกับการล้างแว่นตาวิบากนะครับ หลังจากที่เราใช้งานเสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะมีพวกฝุ่นโคลนนะครับ ดินหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยมันติดที่เลนส์นะครับ แล้วก็พวกเหงื่อพวกอะไรเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาทำการล้างให้ชมกันนะครับ ว่า วิธีการล้างของผมเป็นแบบไหนนะ ลองมาดูเดี๋ยวผมขอตั้งกล้องก่อนนะครับ โอเค นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาให้ดูใกล้ๆ โอเค นี่ครับ แว่นตาวิบากเนี่ย ก็คือ ถ้าจะเอาออกมาล้างแต่เลนส์เนี่ยก็ออกมาได้นะครับ แต่ของผมเนี่ยจะใช้วิธีแบบคือล้างไปเลย ล้างเลนส์ไปเลยนะครับ นี่ครับ ล้างเลนส์ไปเลย วิธีการก็เราพรมน้ำก่อนให้พวกดินพวกอะไรเนี่ยที่มันอยู่ตามหน้าเลนส์เนี่ย คือแบบให้มันอ่อนตัวลงเนาะ นี่ล้างอย่างนี้ไปก่อน แล้วก็ใช้พวก สบู่อ่อนๆนะครับ มาเลย แล้วก็ล้างหน้าเลนส์อย่างนี้ โอเค ใช้มือเราดีที่สุดนะครับ ไม่ต้องเอาอะไรไป ไม่ต้องเอาอะไรไปขัดมันนะ เอามือเนี่ยดีที่สุดเลย เนี่ยก็ให้ทั่วพวกขอบยางขอบแว่นอย่างนี้นะครับ เราใช้มือเราเนี่ย มือเราเนี่ย ลูบไป นะครับ ตามพวกขอบยางเนี่ย พวกเพราะเหงื่อเราเนี่ยมันก็เยอะนะ คราวนี้ก็ล้างได้เลยนะครับ ล้างให้สะอาด นะครับ พอล้างให้สะอาดเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ จะนำเอาออกไปตากแดด นะครับ ออกไปผึ่งลม นะครับ ผึ่งลม แดดอ่อนๆนะครับ เพื่อเป็นการถนอมแว่นเราด้วย นะ ลมร้อนนะครับ ลมร้อนจากแดดเนี่ย นะครับ เท่านี้ก็เรียบร้อยละ ก็จะได้เลนส์ที่ใสเหมือนเดิม แล้วก็ไม่มีรอย นะครับ โอเค เป็นไงครับ ง่ายๆใช่ไหมครับ โอเค เสร็จเรียบร้อยครับ เท่านี้เราก็ เอาตัว เลนส์เนี่ยไปผึ่งแดดผึ่งลมไว้ คราวนี้ก็จะได้เลนส์แว่นที่ใส สะอาดเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มีกลิ่น หอมด้วยนะครับ ใส่แล้วก็ รู้สึกสบายตาขึ้นนะครับ นี่เป็นวิธีการของผมครับ ทริคเล็กๆนะครับผม ก็ยังไงถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเบนซ์ดินระเบิดด้วยนะครับ กับ ทริคเล็กๆน้อยๆ ถ้าต่อไปมีอะไร ที่มีประโยชน์จะเอามานำเสนอเพื่อนๆต่อไปนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ ไปก่อน
ยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเบนซ์ดินระเบิดด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม